Help me Help me ช่วยด้วยค่ะ
ใช่คนจริงๆหรือเปล่าพี่ฝน
ใช่สิคะถ้าไม่ใช่จะสวยขนาดนี้ได้ยังไงล่ะคะ
เขาบอกว่ามีเอเลี่ยนอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วมีเอเลี่ยนบุกนะคะแล้วฉันก็โดนจับตัวมาเออทำยังไงดีช่วยชีวิตฉันด้วยนะคะอุตะเดี๋ยวก่อนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงอะไรเสียงอะไรอะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้นะ
พี่เอกเราจะต้องช่วยเขาแล้วล่ะมีเอเลี่ยนบุกโลก
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยนี่กองกำลังของประชาชาติเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนั่นมันเป็น portal นี่นะ
คืออะไรอ่ะ
portal คือประตูวาร์ป
นี่เราจะต้องย้อนเวลากลับไปโอ้แสดงว่าพวกเราสู้เขาไม่ได้เราเลยต้องย้อนเวลากลับไปเพื่อต่อสู้ตั้งแต่ยุคอดีต
มันอดีตเกินไปไหมเนี่ย
<laughs> จินตนาการล้ำเลิศมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราจะต้องตามหาเอเลี่ยนตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โห นี่เหรอ โอ้โหนี่แฝงตัวมาตั้งแต่ยุคไหนเนี่ย
จัดการเลย
หยิบหยิบขึ้นมาแล้วจัดการเลยพี่ฝน
ปืด ปืดปืดปืดหยิบสิหยิบหยิบ
หยิบสิไม่ต้องส่องแล้วหยิบเลย
<laughs> หยิบดิหยิบไม่โดนอ่ะ
หยิบทำไมไม่โดนอ่ะหยิบไหม
นี่ไงหยิบแล้วปืดเลยปืดเลยนะ
นี่ จัดการเลย
ปืดสักทีนี่ปืดสักที
ยิงให้ถูกคนทำไมหมุนไม่ไป
<laughs>
นี่
ปืด
เรียบร้อย
เออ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 ในที่สุดมนุษย์ก็รู้แล้วสินะว่าฉันคือเอเลี่ยน
เดี๋ยวก่อนโอ้โหเจออีกสองคน
นี่เขาวิ่งหนีกันไปแล้วอ่ะ
หยุดก่อนนายจะไปไหนกันอ่ะ
ฉันจะมาจับเอเลี่ยน
นายจะจับเอเลี่ยนได้ไงที่นี่มีแต่คนธรรมดา
นายนี่แหละคือเอเลี่ยนนี่เลย
ฉันเป็นเอเลี่ยนเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปืด
โดนจับได้จนได้
วิ่งหนีแล้วเข้าโหในเผ่าพันธุ์นี้มีเอเลี่ยนแฝงตัวอยู่อีกมากมายเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบจับจัดการเขา
เฮ้ยพวกนายเข้ามาได้ยังไงเนี่ยมาจัดการคนของเราอย่างเงี้ยฉันไม่ยอมนะ
แต่ก็ไม่ยอมเด็ดขาดเลยคือว่าเมื่อกี้ฉันเจอเอเลี่ยนมาบางคนนะคะไม่รู้ว่าใครเป็นเอเลี่ยนอีกนายนั่นแหละ
ฮะ แต่ว่าเราเห็นนะ
<laughs> นายนั่นแหละที่เป็นเอเลี่ยน
โอ้โห
เน่โอ้โหเมื่อกี้จำได้ว่าเขาวิ่งหนีมานี่นา
เขาวิ่งหนีเข้าประตูบ้านหลังไหนไปไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราจะต้องไปเคาะประตูบ้านหลังทุกหลังเลยก็แล้วกัน
อ่ะจัดการให้หมดตั้งแต่ตอนนี้
เพราะฉะนั้นประตูบ้านหลังไหนก่อนดีอะ
เอาหลังนี้ก่อนดีไหม
หลังนี้เหรอเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมันมีเหมือนอะไรบางอย่างฟุบฟับฟุบฟับ
เดี๋ยวสแกนเจอเพชรพี่ฝน
มีเพชรด้วยเหรอ
มีเพชรด้วย
โอ้โหเพชรสมัยก่อนนี่ลูกเบลเลอร์เลยอะ
อันนี้เขาเรียกว่า power gem อะ
เพราะว่าเจมมาไว้ทำอะไรอะ
เอาไว้เติมพลังงานให้ปืนของเราหรือเปล่า
เพราะเติมพลังงานให้กระแสไฟฟ้ามันไหลผ่านมาที่อุปกรณ์เสริมของเราน่ะเหรอ
ใช่แล้วเราต้องใช้ในการจัดการเจ้าเอเลี่ยนน่ะ
เฮ้ยนี่เราชนะแล้วนี่นา
เราชนะแค่เผ่าแรก
เผ่าแรกโอ้ยยังมีเผ่าต่อไปแถมเราได้เงินมาด้วยนะเนี่ย
อะเด
เดี๋ยวก่อนนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้
ดูมันว่านี่จะเป็นสุภาพบุรุษ
มีฮะมีเอเลี่ยนอยู่ตัวหนึ่ง
อย่างนี้เราจะต้องจัดการหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไมเครื่องสแกนเป็น
เครื่องสแกนเป็นไรเหรอ
ทำไมมันเป็นก้อนหิน
เอามันเป็นยุคดึกดำบรรพ์น่ะ
โอ้ยุคดึกดำบรรพ์เดี๋ยวต้องปลอมตัวให้เข้ากับยุคดึกดำบรรพ์
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองตอนนี้เรากลับมายุคอะไรนะยุคอดีตเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่ายุค
ยุคคีเตเชียส
คีเตเชียสเลยเหรอ
ใช่ไหม
น่าจะเลยคีเตเชียสมานิดนึงนะคีเตเชียสมีแต่พวกตัวเล็กๆอ่ะ
จริงเหรอเพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดจัดการหาเอเลี่ยนให้เจอ
อ่า มานี่ไงอยู่ตรงไดโนเสาร์นี่แหละพี่เอกว่าใช่
ใช่เหรอ
ฮะมีกล่องนั่นไงกล่องหัวใจเอ้ยกล่องเพชรนี่นะ
กล่องเพชรเอาไว้เติมพลังเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเรานั่นเอง
อ๋อเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
ใช่แล้ววันนี้พูดผิดพูดถูกบ่อยนะเนี่ย
เอาจัดการเลยพี่ฝน
<laughs> จัดการไหนอะ
จัดการคนนี้ไง
หรือว่าไดโนเสาร์ตัวนั้นจะเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า
ไดโนเสาร์เอเลี่ยนมีที่ไหน
เขาให้กดอะไรที่ผลหาไม่เจอ
นี่ไง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเหมือนเคยดูหนังเรื่องนี้เคยดู
เฮ้ย หนังเรื่องไหนอ่ะ
เรื่องไหนนะที่เขาปลอมตัวมาแล้วเขาก็ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรอ่ะอะไรอ่ะที่มันเป็นหนามหนามหัวหนามหนาม
หัวน้ำหนามาโซนิกเหรอ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่อะไรเล่าเรื่องนั้นอ่ะ Predator
พรีเดเตอร์แล้วหัวเป็นหนามที่ไหน
เดี๋ยวเราต้องจัดการก่อน
<laughs> โอ้นี่เหรอจัดการนี่เหรอ
ไม่ใช่จัดการเมื่อกี้นี่นี่นี่อันนี้อันข้างล่างนี่เลื่อนลงมาดิปะโท
แล้วไปส่องไดโนเสาร์ทำไมอ่ะ
พี่เอกจับเมาส์อยู่
อ๋อเดี๋ยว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 มันไม่ไปพี่ฝนเดี๋ยว
ทำไมมันไม่ไปเหรอ
เครื่องค้าง <laughs> ทางนี้ทางนี้ดิ
<laughs> เดี๋ยวปะน่ะเออนั่นแหละใช่แล้ว
อ่ะ จัดการเลย
ปืดเลยปืดนี
อืมโอ้โหนี่เขาพ่รางตัวไง
ใช่แล้วก็เป็น Predator เอเลี่ยน
เขาใช้การหักเหของแสงมาพรางตัวใส่พวกเรา
อ้าวกว่าจะนึกเรื่องออกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอะไรอ่ะ
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์โอ้แย่แล้วเฮ้ยดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนแกล้ง
เฮ้ย มีคนถูกจับอยู่ข้างบนน่ะ
เราจะต้องช่วยเขาต้องมีเอเลี่ยนแกล้งเขาแน่นอนเลย
นี่ไงเอเลี่ยนไง
นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วโอ้เขาแกล้งกันเองแล้ว
โอ้โห นั้นเอ เอเลี่ยนแกล้งกันเองด้วย
เราจะต้องจัดการคนไหนก่อนดีนี่เลยก็แล้วกันปืด
นี่อีกนี่เรียบร้อย
ปืดอืมปกป้องหมู่บ้านของเรา
นี่เขาพยายามกลมกลืนกับมนุษย์นะเนี่ย
ใช่แล้วแสดงว่าเอเลี่ยนเนี่ยจะต้องบอกให้เพื่อนไปแกล้งคนแน่นอนเลยแบบนี้ไม่ดีเลยอะทุกคน
เอาละจัดการต่อดีกว่า
หาก่อนโอ้ยตัวไหนแล้วเนี่ย
โอ้ย อันนี้ถึงกับร้องไห้เลยอ่ะ
โดนแกล้งแบบนี้ไม่ดีเลยเราจะต้องช่วยเหลือเขา
อืมหรือว่าเขาจะเป็นเอเลี่ยน
เอเลี่ยนกันหมดเลยเหรอ
เป็นเอเลี่ยนที่แบบโดนบูลลี่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่แล้วเราใช้
ต้อง ต้องจัดการก่อนเฮ้ยนี่ไง
ใช้เครื่องส่องนี่โอ้โห
โอ้
อันนี้เป็นราชาด้วยขอบอก
ใช่แล้วเป็นราชาของเหล่าเอเลี่ยน
อ๋อเป็นราชานี่ไงเอเลี่ยนยุยงส่งเสริมแบบนี้ไม่ดีเลยเลยต้องจัดการ
นี่เขาจะทำให้คนเราทะเลาะกันเองนี่ต้องจัดการเลยนี่แนื่
ใช่แล้ว อ ดอืดอืดอืดลงไปนอนแล้วอ่ะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเขายังไม่ตุยพี่ฝน
เฮ้ยยังไม่ตุยเหรอ
เขายังไม่ตุย
ฉันได้รับบาดเจ็บมากเลยนี่พวกนายมาจับฉันได้ยังไงนะฉันอุตส่าห์ปลอมตัวมาเป็นมนุษย์ดึกดำบรรพ์แล้วนะเนี่ย
คำตอบนั้นง่ายมากก็เพราะว่าพวกเราเก่ง
ใช่แล้วพวกเรามีสมอง
ถึงถึงบางวันจะใช้ไม่ค่อยได้ก็ตามแต่วันนี้
โอ้มันน่าหัวเราะ
เรามีสมองเยอะ
มันน่าหัวเราะจริงๆเลยมนุษย์อย่างพวกนายเนี่ยนะจะมาจัดการฉันได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้าว ลาก่อย
แย่แล้วดูมันว่าเออไดโนเสาร์ของเราจะเป็นผู้ชนะไปซะแล้ว
เออเขาคงหิวอะนะ
นี่ไงเราได้อะไรมา
ได้ทองโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมีอุปกรณ์เสริม
อันนี้คืออะไรอะ
<laughs> อันนี้คือหนังสติ๊ก
หนังสติ๊กอัตโนมัติด้วยดูดิ
ใช่แล้วโอ้โหพัฒนามากเลยเดี๋ยวขอเก็บไว้ใช้ก่อนก็แล้วกันเน่ได้แล้ว
นี่ เหวี่ยงไปจับตัวเอเลี่ยน
ใช่แล้วเราไปเลเวลต่อไปกันดีกว่า
ในยุคนั้นมันมีแล้วใช่ไหม
อืมเราพัฒนาแล้วไงเรามาจากโลกอนาคตกลับไปในยุคอดีตเราก็เลยสามารถมีอุปกรณ์เสริมพวกนี้ได้
เดี๋ยวนั่นมันโกคาร์ท
เดี๋ยว
รถโกคาร์ทเนี่ยนะ
<laughs> รถโกคาร์ทเขามีกันตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์เลยเหรอโอ้
อ๋อพวกนี้เอามาพัฒนานี่เอง
โหนี่ไงเจอแล้วโอ้
อื
จะว่าไปเอเลี่ยนเขาก็มาพัฒนาโลกของเราเหมือนกันนะเขาไม่ได้มาบุกโลกอย่างเดียวเห็นเปล่า
ม เขามาพัฒนาเพราะว่าเขาต้องการใช้เองหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูมันว่าเราจะต้องจัดการเขาก่อนนี่เลย
นี่จับตัวจับตัวทำไมกระโดดไป
อุปกรณ์เสริม
กระโดดไปกระโดดมา
อ๋อมันเป็นมุมแมลงอ่ะ
อ๋อเลยเหวี่ยงไปเหวี่ยงกลับอยู่เงี้ยเหรอ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหดูมันว่าเราจะมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะ
มีขึ้นมาเรื่อยๆเลยอยากขับรถโกคาร์ท
ใช่แล้วคราวนี้เราได้รถโกคาร์ทมาเป็นของเรา
เออแต่ว่าทำไมล้อเป็นสี่เหลี่ยมอะ
อืมล้อมันยังไม่กลมไง
เดี๋ยวพี่ฝนดูนี่ดิ
อะไรเหรอ
เฮ้ย
เจออะไรเหรอ
ทำไมทำไมเรามองเห็นสีเป็นแบบนี้อะ
อ๋อเพราะเราจะต้องหาเจมต่อไง
อ๋อเจมทำให้เกิดปัญหาใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้ตรงนี้ไม่มีเออ
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันเตาแก๊สหรือเครื่องล้างจาน
ไม่ใช่อันนี้มันเตาอบ
เตาอบเหรอ
เตาอบมาอยู่ในยุคนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออแสดงว่าพวกเอเลี่ยนเนี่ยเอามาเผยแพร่นี่เอง
<laughs> ต้องจัดการนี่
ปลอมตัวเป็นเตาอบเนี่ยนะ
ใช่แล้วปลอมตัวเป็นเตาอบเพราะฉะนั้นเราจัดการได้แล้วเอเลี่ยนเดี๋ยวคราวหน้าเรามาช่วยมนุษยชาติกันต่อก็แล้วกัน